ก็ได้ครับ แต่ตอนนี้ผมทำชื่อแก๊งใหม่อยู่ทำ werewolf อยู่ ฝากพี่ไม้ทำไอ้นี่โลโก้ PNG ให้มันเนียนให้หน่อยได้ไหม เดี๋ยวส่งไปให้ ฝากทำให้หน่อยพอดีมันไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่เลยผม หงุดหงิดอยากปิดถ้ำ ไม่งั้นพี่ก็เอา เออทำให้หน่อยไม่งั้นพี่ก็เอารูปแรกนี้ก็ได้ คือคอมผมยังไม่เสร็จอะเอ้ยไม่ใช่รูปแรกไม่ต้อง
ไป วันนี้เปิดภาพเธอ จะเลื่อนมันดูเท่าไร ยิ่งทำให้รู้ว่าฉันไม่มีใคร อีกแล้ว อยากย้อนเวลากลับไป ดีกว่านี้ ที่เธอและฉันมีวันที่แสนดี
อ่ะสวัสดีครับ Aviator นะครับ 8811 Pro นะครับลำนี้ก็เนาะบินมาก็ ตกนะครับ กระแทกปรากฏว่ามอเตอร์นะครับ แล้วก็ขาเสร็จไปหนึ่งเนาะ แล้วก็ใบนะครับ หักไปตัวหนึ่งนะครับ ก็ แล้วก็จะมีลูกยางนะครับ ลูกยางตัวล่างนะครับ หลุดนะครับอันนี้ โอเคนี่ก็จบแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ลองบินแล้วก็ส่งกลับนะครับ คงไม่น่ามีอะไรให้ตื่นเต้นนะครับ ชึบโอเค จะประมาณนี้นะครับ อ้าวแล้วหน้าเลนกล้องอยู่ไหนวะเนี่ย ตกลงมีหน้าเลนกล้องมาไหม หน้าเลนกล้องมีไหมเนี่ย ฮะ หน้าเลนกล้องไม่หาหน้าเลนกล้องไม่เจอ เดี๋ยว พอดีวันนี้ก็เป็นวันที่2พอเมื่อคืนทำ แล้วผมก็ไปทำงานนะครับพอดีผมทำงานประจำด้วยเนาะ ก็ มีเวลาก็จะพยายามไล่เคลียร์ให้นะครับแต่ละลำแต่ละลำตอนนี้ก็มีรออยู่หลายลำอยู่เหมือนกันนะครับก็มีรออยู่หลายลำแล้วก็มี ลำหนึ่งที่ผมยังติดค้างอยู่นะก็คือเจ้าตัว HG906 นะครับ Pro 3นะครับตัวนี้ ไม่ใช่ Pro 3เลยสิ Pro Max นะครับ ที่ ชุด เลนกล้อง ไม่เหมือนชาวบ้านเขาคนละเบอร์นะครับอันนี้คือรอของแล้วของก็ไม่มีนะครับ พอของไม่มีผมก็ต้องหาเจ้าภาพอีกหลายชิ้นหมายถึง ก็ต้องรอว่ามีใครที่ใช้รุ่นนี้แล้วส่งมาซ่อมบ้างนะครับเพราะว่าผมจะต้องซื้อลำหนึ่งเพื่อมาระเบิดให้ นะครับอันนี้ก็จะประมาณนั้นนะครับโอ้ยโทษที ก็ประมาณนั้นเนาะก็รับรองว่า ได้ของแท้ทุก อันนะครับได้ของแท้ทุกชิ้นแล้วก็ได้ของที่เป็นของ standard ทุกชิ้นนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าชิ้นไหนมันเป็นของเทียมของก๊อปอะไรเงี้ยตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะครับผมจะพยายาม หาของที่ดีที่สุดให้นะครับ อย่างลำนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับลำนี้ แยกมาจาก ลำนี้ นะครับ นี่ก็ของใหม่นะครับก็โดนปลดไปทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าถ้าบอกว่าแยกมาจากลำนี้ทำไมขาอยู่ครบ มันมาจากลำนี้ เพราะลำนี้เหลือขาเดียวเหลือเคสเหลือสุดฐานล่างอันนี้คือของใหม่ นะครับ ผมจะบอกจริงๆอ่ะ8811 Pro นะครับ ผมรื้อเยอะมากนะครับ ผมรื้อเยอะเยอะมากเยอะมากนะครับเนี่ยจะมองเห็นว่าผมรื้อโดรนเพื่อให้เพื่อนๆได้ใช้กันนะครับเยอะมากนะครับมันจะมีทั้งชุดกล้องนะครับที่ หายไปนะครับที่กลัวมากที่สุดตอนนี้ก็คือชุดกล้องนะครับเนื่องจากว่าชุดกล้องตอนนี้นี่คือหาของยังไม่ได้นะครับปัญหาคือ หาของยังไม่ได้พอหาไม่ได้ผมก็ต้องถามก่อนว่ารีบใช้ไหมถ้ารีบใช้ผมก็จะ เบิกโดรนมาลำใหม่เลยแล้วก็ระเบิดให้เลยนะครับ อย่างที่เห็นถ้าเป็นขาเป็นบอร์ดไม่ต้องกลัวนะครับเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับ ของใหม่นะครับ ส่วนแบตเตอรี่นะครับที่ผมขายไปหรือว่าปล่อยออกไปนะครับก็แบตเตอรี่ใหม่ทั้งนั้นเลยอาจจะมีรอยบ้างนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นแบตที่โดนดึงออกจาก เจ้าตัวโดรนนะครับตรงนี้ก็ให้เข้าใจตรงกันเนาะมันไม่ใช่แบตเก่านะมันก็คือเป็นแบตใหม่ที่ผมดึงออกจากโดรนอย่างเคสนี้ก็ยังจะมองเห็นว่า มีฟิล์มมีอะไรรอเลยนะครับก็จะประมาณนี้ 8811ไม่ต้องห่วงครับ อะไรเพียบนะครับห่วงอย่างเดียวคือกล้องนะครับถ้าสมมุติว่าใครจะใช้กล้องก็แจ้งก่อนล่วงหน้านะครับ ถ้าพร้อมเมื่อไหร่ผมก็เบิกให้นะครับไม่ว่าจะเป็นสีดำสีส้มสีเขียวนะครับสำหรับ8811 Pro นะครับผม ส่วน 8811 AVIATOR ธรรมดาตอนนี้มีขาดอยู่อย่างเดียวคือโอ้ไม่ใช่อย่างเดียวสิ AVIATOR ผมขาดอยู่2ชิ้นนะครับที่ไม่มีในร้านในณตอนนี้นะครับก็คือมี1เลยชุดกล้องนะครับชุดกล้อง2ก็คือไอ้เจ้าตัว บอร์ด ESC หรือว่า Speed Control นะครับมันจะไม่เหมือนกันนะ เจ้าตัว 8811 ธรรมดากับ 8811 Pro มันจะต่างกันตรงที่ว่า 8811 Pro นะครับ speed เขาจะฝังอยู่ในขานะครับมี ESC ฝังอยู่ในขาแล้วก็จ่ายให้กับมอเตอร์ตรงๆนะครับส่วนเจ้าตัว AVIATOR หลังขาวนะครับที่เราพูดกันมันจะมีบอร์ดแยกเป็น2ชิ้นนะครับบอร์ดหนึ่งก็จะเป็นบอร์ด receive นะครับเป็นภาครับสัญญาณวิทยุอีกบอร์ดหนึ่งที่อยู่ข้างหลังตัวนี้จะเป็นเมนบอร์ดที่เป็น ESC นะครับก็คือElectrical Control ของเขาก็จะเป็นตัวที่เอาไว้สั่งให้กับชุด speed ไม่ใช่ชุดขานะครับของเขาจะเป็นสายไววิ่งมาหา มอเตอร์เลยนะครับจะไม่มีอะไรในขาเลยเป็นสายวิ่งเพียวๆพูดถึงเจ้าตัวธรรมดานะแต่ถ้าตัว Pro ก็จะ แยกกันออกมาอันนี้คือเอามาให้เห็นนะครับ จะบอกว่าอยู่ในลังมี10น่าจะ10ลำนะสำหรับ8811นะ เห็นกระเป๋าแล้วจะตกใจ ใครที่สนใจนะครับ กระเป๋าของ 8811 Pro กระเป๋าของ SG 907 906 906 Pro 906 Pro 2 907 ธรรมดา 907 Pro ผมมีเกือบ 40 ใบ นะครับกระเป๋านะ ของ 8811 Pro แล้วก็ของ SG 90 ตระกูล 90 นะครับมีเกือบ 40 ใบรวมกันตอนนี้ในร้านเต็มเลยนะครับ ท่านไหนที่อยากได้ก็ทักทายเข้ามาได้นะครับปล่อยในราคาแบบย่อมเยาสุดๆนะครับโอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้พรุ่งนี้ก็จะลองบินแล้วส่งกลับให้โอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับฝากติดตามฝากกดแชร์ฝากกดกระดิ่งนะมีแต่คนอื่นเขาพูดกันเราไม่เคยพูดคำนี้นะไม่ค่อยได้พูดนะใช้คำว่าไม่ค่อยได้พูดเอาเป็นว่า ผมยินดีนะครับถ้าคลิปมันมีประโยชน์นะครับกับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับแต่ถ้าท่านไหนที่จะอยากจะมีคอมเมนต์อะไรที่อยู่ข้างล่างนะผมอ่านนะแต่ผมอาจจะไม่ได้ตอบนะครับผมอ่านอันนี้ผมต้องขอโทษเป็นการส่วนตัว ที่ผมไม่ได้ตอบในYouTube ให้นะครับที่ไม่ได้ตอบใต้คอมเมนต์ให้นะครับเป็นไปได้ก็รบกวนทักเข้ามาเป็นไลน์ส่วนตัวก็ได้นะครับผมจะมีลิงก์ของไลน์ให้อยู่ในใต้วิดีโอนะครับในลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนะครับมันก็จะมีอยู่เนาะอันนี้คือทักทายเข้ามาแล้วลองสอบถามกันดูนะครับว่ายังไงแบบไหนอะไรประมาณนี้แหละครับหรือว่าก็เป็นเบอร์โทรติดต่อนะครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับพูดคุยกันได้นะครับก็มีปัญหาอะไรก็ลองปรึกษากันดูนะครับอาจจะเจอในจังหวะที่ผมอาจจะเครียดกับงานหรืออาจจะ ติดอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะบางทีก็มันเราไม่ได้ทำงานหน้าเดียวเนาะมันทำงานหลายหน้านะครับมันทำงานหลายอย่างนะฉะนั้นมันก็มีหลายๆสิ่งที่เป็นหลายปัจจัยนะคนเรามันก็จะมีทั้งจังหวะที่อารมณ์ดีจังหวะที่อารมณ์ร้อนนะครับก็เอาตรงนี้ก็อย่าเพิ่งว่ากันนะครับ โอเคครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ